ซึมซาบแม่หันมันสั่งคนสั่งพบกับมหาคม
ยายนางก็อยู่มา
อย่าจิตไม่มาทั้งถูมันถึงปากกูน่ะ
บุญแม่
เราทำร่างเลย
ห้อง
ห้องร่างเลยเมาสิหายไป
คน
เราห้องร่างเมาอยู่
เอาได้บ่
ตัวแล้วตัวแล้ว
กูได้เดียว
ไอ้บักกี้
นั่นเจ้า คนเจ้า แกเว้ยมาชนกูเลยมันมาชนตั้งแต่ลูกเดียว
ตามมันเอาหัวเลย
กูไม่ใช่แล้วทุกคนนะทุกคนคือกัน
มันต้องว่างเมาอยู่ ระวังมันอยู่ทางหลังตัวแดง ไม่ใจมาไหน
โอ้ยเราไม่น่าจะมีหัวใจ
และมหานิยม ชอบใจชมทั่วทั้งพลา มุม หาร ชาวบ้านทั่วไปขอพึ่งบุญตานุ่มสาวงามงามรักเวลา บนบาน ตนา
แม่แผ่เมตตา มึงกี่ละวัน ไป
มันเมาเหรอ
โอ้
เอาแล้ว
โอม มีขานรัก ฟังอาแม่เดินฟัก ด้วยความรักมาให้ เมตตาอย่าให้ลูกแย่ตาย ด้วยลูกยิ่งแดงนาย ตุยแดงนาย เรื่องความบุญรัก
บอกแกเราเรานะจะค่อยมาแข็ง แต่ของอยู่ฝ่า
พวกเขาโหลดนะเนี่ยแล้วแบบแพ้ก็จะแพ้แล้ว
เขาก็หัวเลย
พ่อพี่บอก
จะพูดอะไรหรอพี่
ทางบางกับมันคือท้องขุนนี่เจ้ามึงไปไถหน้าแต่กูไปหาบก้าก็ไม่ท้องบาง กูใส่แต่ส่งในหาบก้าความเล็กไปหาผู้สาวน่ะ ไม่บางกับมักกูตอนกูไต่ส่งแน่ล่ะ
เกิดว่ามันสีเงาวันนั้นเลยแทบ จำ
เอา มา
มันคือวีเนี่ยเลย
ตรงนี้กันเอาอย่างข้างในข้างนึงมันแอว
อะไรแม่กูส่งผู้สาวกูนี่แม่ โอ้ย
ใจ ผู้สาวอำเภอนางรอง
ให้ผัวตามหมอผู้สาวเขา
ครอบครองมานานแรง
ที่ไหนก็เสียงวันเดี๋ยววะจับจำ
สุภาพแม่สุภาพแม่
คนไกลอายบ่
สุภาพแม่
ดี
เฮ้ยมึงยอมมาดูได้ไหมเลย
หมายเลข
ฟังเสียงเป็นแต่จำจำเลย
รถอายผ่านมา
บักจาน
รอยความหลัง
โอ้ยลายอะไรตัวเพี้ยว เป็นห่วงเป็นห่วง
กิ
นเพี้ยวๆหลายๆ
ทางนางรอง
นั่ง
แล้วไอ้บ่มา
หน้าตัวว่าบันไดเข้าคือกันละ
นั่งกอดสัญญาเงาใจ
กินเลย เพี้ยว
เป็นจังใด หรือไอ้มีใคร
เพียงหน้าหน่อยคอยพักเสา
นี่บักไข่นี่เรื่องเลย
ยับขึ้นมากินข้าว
โอเค มัน
เศร้าไม่แห้งเบิ่งจักหน่อย
ความเลย
นั่งคิดไปลอยลอย
ลอยถึง
ถึงอดีตผู้ขา
สิเป็นบ้า
ที่เป็นบายย้อนมัก
คู่ตัวเอง
คู่ตุ้ย
เฮ้ย
มันคือประกอบมันค่อยบักตู้ หน้าตำกระเทิงดำ งานประจำคือไทยนา คนพ้นรักเก่าหิน คู่ทวินได้ร่างนอง
โอ้โหทวินมาดิ
คงสิบอสมปองมันต้องคิดเลยมันจะเป็นทวินนะ เนื้อตัวดองนะกับพี่ เธอเป็นตุ๋ยคนดี ที่ชาวนาและตำไต
ว่าเป็นคู่
ที่บ่เคยได้ เป็นที่กันอวยรอมเฮีย กูขึ้นลงสีดนะ
ตะเวนโคบำนาจะขอจำจำ
ลานลาน ลาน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 
ก็ยังไม่เซลครับ
เอาเดี๋ยว
เธออยู่บ้านประตูอัน ฉันเดินหน้าบ้านเรือนเหมือนรังหนู เธอร่ำเรียนภาคเพียรได้เป็นครู
เอาเงินมาไปเลย
ช่างหดหูเศร้าหมอเสียจริงเรา
ไอ้มันก็บอกคุณจะไป
เงินหยัง
เธอไปเรียนฉันไปนาบนาเศร้า ทางเดินเรานับวันต่างศักดิ์ศรี
โอ้
รถจอดก่อนรถจอดก่อน
อนาคตของน้องต้องดูดี
จอดเพื่อน คนจะกินเพื่อถามโมกัน
ส่วนตัวพี่มองมนทนทำนาง เหลือใจลา
อยู่ใส่ไล่ส่งกับเมียคน
เฮ้ยสวน
ใจลาเจ็ดต้องตกหัว
ส่งไล่พากูแน่กูจะส่งให้เขาเนี่ย
ตายอะไรยาวคิดแต่ข้าวคิดแต่ที่เขาเรียนห่วงกัน โตไอ้นั่น เรียนอยู่ป.3 ส่วนวัดดูคนงามอยู่ป.2เดินนอง สองเขาเว้า
ตูคนงาม
น้ำกันคักแน่บ่เคย
เขาจะมีภาพหมดนะ
ตาแท้ พักมันลันความ
กูจะส่งไปหาโมนี่แม่
ปีน้ำท่วมน้องเด็กที่หลังชาย
เราได้ที่
มาได้ฝ่ายปริญญา
เราส่งให้
ช่างเหลือร่างนอง มองแม่พิมพ์คนใหม่ ตา ตอบลงไม่เนิ่ม เรียกโทษบุญวาสนา มันอีกาส่วนน้องดาว
โอเคครับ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  อย่าถิ่มกันผู้เขาพ่อ
ทอง ขอมองให้เต็มตาหน่อย
พ่อใหญ่บำรุงสร้างน้องพ่อ 500นี่ล่ะ
งั้นบุญน้อยก็ยังคอยเลี้ยวแล
พ่อใหญ่บำรุงพ่อใหญ่เขียวพ่อใหญ่ต่างๆต่างพ่อใหญ่วิทูล
ในเวลาไปปั่นกันแท้
500 บาท สร้างผู้ว่าการสถานีตำรวจนี่ละพ่อเขา
ไปมาแบบแพ้ลุงน้ำตามเคย
พ่อมาแก้พ่อ
อกลูกเอ้ยให้ไปหวังเขาเลยไม่ใช่อะไรค่ะเขาอีกาตำต้อยว่าเคยได้กู เลาะเรียบส่งไปตามต้องหากินคู่ตะวินกับสาวคู่ที่สำน้อและเพียง จำกิลี เมื่อไม่มี
ไอ้
กี่
ไอ้ตัวเป็นผู้
ลอง น้ำ
ผู้กับอยู่เส
อำลำตั้งแต่ตะเด็กตอนที่เฮายังเล็ก ลืมนาง
หมูกูจะเสียกันนี่
เว้าน้ำกันอ้อม
สวปพวกถนอมบ่พ้นหัวบ่
แต่ละ
ถนอมบ่พ้นยังพวกสวป
อีเอียง
เกี่ยวเขาเนี่ย
จิ๋วจีหักกันมาอะไรปี
ถนอมบ่พ้น
ที่ว่ามีวัน
อยู่บ้านเฮาอยู่
อยู่น้ำพอกสวป
เพื่อนเพื่อนชวน
เนี่ยยวนโคกไอ้
เรียกมันหมอวิไลวัน
คู่สเกจัง
อยู่บ้านเฮาอยู่บ่เด้อ
อยู่น้ำพอกเดี๋ยวนี้
ลาลาหามองจะซื้อเหล่านี้เด้อพ่อตะเวนมันเบิดเหล่าแล้ว โซเฟอร์ใจดี หาหมองซื้อเหล่าให้พ่อแน่
เอาเปิดให้อยู่นี่ครับเอามวยตัวเลย
โซเฟอร์ครับขอที่ซื้อเหล้า
บักน้องบ่พ้นเสี่ยวกัน
มาแล้วเสี่ยวกูมาแล้ว
หมดแล้ว
เสี่ยวกูลงมาแล้วว่าดิ
บอกพี่ผมงอกแล้วแซ่งอกแต่มันแซ่งอกแล้วมันดูรอย
โอ้เต็มอยู่นี่วัดตัวนี้ไหม
นี่หัวแดง
ทำอาหารดีรูปหล่อมีเมียเด็กครับ ขอมีเมียเด็กต่อครับ
มีเมียเด็กต้องเช็คร่างกาย
ไม่ว่าวุ่นเก็บจนบ้วนปองหาวาสนาชาวนา ที่สั่งท้อ นับเพียงนี้
ตรงไหนเดี๋ยวในใจ
ไอ้บอกนี่ได้เลย
ฮอดฮอดใส่ฮอดฮอดหยังฮอดหยัง
ปล่อยน้องมาสักต่อ อย่าทิ้งให้รอส่งข่าวบอกน้องทำไมให้
เฮ้ยเดี๋ยว
ไม่มาแข่งว่ะ
แม่บังคับถึงงานหรือทำงาน
สารภาพแล้วเว้ยสารภาพ ตัวแม่มันเด็กกู
เอาข้าไม้ขีดน้ำเตย
เลี้ยงหากูหาให้กู
คอยน้อง
คือซัวแม่คือกูครับ
กูมาซัวเขา กูของแท้นะ
ไปเริ่ม รีบกลับมาเติมฟันเราให้ เต็ม
ถึงตลอดเลย
ขอโทษนะงานผิดนะ
โอ้ยบอกยาดอกไม้นะเสี่ยววัดเนี่ยสุดยอดเลย
กูอันบูบว่าขันรถออกแล้ว ตกใจมันบ่ตกใจมันอะไรต้องวางกู
พ่อเวทีครับพ่อเวที